สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายนปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนนี้นะคะ ภาพรวมแล้วนะคะ มันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ สำหรับข้อดีนะคะ ดาวหลายดวงเดือนนี้นะคะ เขาจะโคจรได้มาตรฐานที่ดีเป็นทั้งมหาจักรและมหาอุด แล้วก็มีดาวโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่หลายดวงนะคะ รวมไปถึงดาวประจำตัวของคุณด้วย นั่นก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรกลับเข้าบ้านเป็นเกษตรก็จะทำให้ตัวของคุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น รักตัวเองห่วงตัวเองกลับมาอยู่ในโหมดที่ซึมเศร้าน้อยลง ทำอะไรผิดพลาดน้อยลงนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ในด้านของจิตใจก็จะกลับมาเข้มแข็งมากขึ้น ไม่หดหู่เหมือนช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดาวศุกร์โคจรกลับเข้าบ้านในวันที่ 8 กันยายน ดังนั้นช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ 8 กันยายน คุณอาจต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ ดาวศุกร์ตกวินาศ ดังนั้นเรื่องสุขภาพอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมาได้ในช่วงนี้ ส่วนดาวดวงอื่นๆจากดวงชะตานะคะ มันมีดาวหลายดวงเลยที่ว่ามันไปกระจุกตัวอยู่ในภพวินาศของดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวอังคาร หรือว่าดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้คุณต้องพยายามอยู่แบบเงียบๆนิ่งๆนะคะ อย่าเอาตัวออกไปรับกับปัญหาของคนอื่นเข้ามา จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยู่อย่างสงบได้ไปตลอดทั้งเดือน ทีนี้วินาศนะคะ เขาเป็นภพสุดท้ายอยู่ในจักรราศี แปลว่าความยากลำบากของชาวลัคนาราศีตุลใกล้จะดำเนินถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ก็ให้ถือว่าในช่วงเดือนกันยายนเดือนตุลาคม จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้หยุดพักตั้งสติ คิดทบทวนแล้วก็วางแผนชีวิตข้างหน้า ว่าเราจะทำอะไรต่อไปดี เพราะว่าพอเราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้แล้วนะคะ จะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่ จะได้นับหนึ่งใหม่อีกครั้ง แล้วก็วินาศก็ไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตเราจะไม่ดีไปทั้งหมดนะคะ หมายถึงการอยู่เบื้องหลังการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะ ต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่าง อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ และถ้าเราไปแก้ไขปัญหาบางอย่างไม่ได้ หาทางออกอะไรไม่เจอ มาถึงทางตันก็ปล่อยให้เวลาทำงานของมันไป เรามีหน้าที่ที่ต้องอดทนรอนะคะ พักรอจังหวะดีๆ เดี๋ยวพอดวงดาวเขาค่อยๆย้ายออกจากภพวินาศ ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลก็จะกลับมาสดใส กลับมาอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้นนะคะ ยาวๆไปเลยจนถึงประมาณเดือนมีนาคมปี 2565 กันเลยนะคะ สำหรับโชคชะตาในเดือนกันยายนนี้นะคะ เริ่มจากเรื่องงานก่อนนะคะ ในวันที่ 3 กันยายน พระเกศจะย้ายราศีเข้ามาสถิตอยู่ในภพกรรมะของชาวราศีตุล พระเกศเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลว่าในบางคนอาจจะมีเรื่องที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่น มีงานจิตอาสางานสาธารณะเข้ามา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องวุ่นวายเกี่ยวกับงาน เจองานด่วนงานเร่งเข้ามาอยู่ตลอดเวลา บางครั้งคุณเองก็มีงานที่ต้องไปทำนอกเหนือจากค่าจ้างตอบแทน ทำงานล่วงเวลาแต่ก็ไม่ได้รับเงินอะไรประมาณนี้ บางคนก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ ขณะที่ตัวของชาวราศีตุลเองลึกๆแล้วจะรู้สึกขี้เกียจรู้สึกเบื่อหน่ายเข้ามาเป็นระยะ สำหรับงานอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ในเดือนนี้ยังไงก็ต้องอดทนรอนะคะ ช่วงประมาณปลายเดือนวันที่ 28 กันยายน ดาวพฤหัสก็จะย้ายราศีถอยกลับมาเล็งกับภพการงานของชาวราศีตุล ดังนั้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงเวลาที่งานของคุณกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ใครที่ต้องหยุดงานพักงานปิดกิจการก็จะมีสภาวะที่มีความเครียดสะสมก่อนหน้านี้ วันที่ 28 กันยายน ดาวพฤหัสก็จะถอยกลับช่วยให้งานของคุณกิจการของคุณกลับมาเดินหน้าได้นะคะ คุณก็จะมีความสำเร็จราบรื่นมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำ ผู้ใหญ่เจ้านายของคุณก็จะกลับมาช่วยเหลือหน้าที่การงาน อาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างมากขึ้น ยังไงก็ตามก่อนวันที่ 28 กันยายนนะคะ คุณก็ต้องประคับประคองตัวเองไปก่อนนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้ก็ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนจะดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะคะ ในวันที่ 6 กันยายน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นภพวินาศของดวงชะตา ก็จะทำให้ในเดือนนี้ชาวราศีตุลจะมีความวุ่นวายในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะทีเดียว ดาวการเงินโคจรเป็นมหาจักรนะคะ แปลว่ามีความยากลำบากในการหาเงิน แต่ก็ขอบอกว่าจะหาเงินได้เยอะนะคะ เรียกว่าเหนื่อยแต่คุ้มค่า เหนื่อยแต่มีความสำเร็จต่อเนื่องกลับมา แต่บางคนจะมีเรื่องที่ต้องไปทะเลาะกับญาติพี่น้องมิตรสหายเพราะเรื่องเงินทองก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ ดาวโชคลาภของคุณนั่นก็คือดาวอาทิตย์ยังโคจรให้ลาภให้ผลกับคนราศีตุลนะคะ ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงช่วงวันที่ 17 กันยายน ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกจะทำให้คนราศีตุลมีโชคดีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่หลายคนเลยจะมีโชคดีเกี่ยวกับการซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่ง มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์รับโชค หรือถ้าเกิดจะไปขอกู้สินเชื่อในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ผ่านนะคะ ดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรเล็งกับดาวพฤหัสด้วย ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์การเงินเข้ามา ทีนี้พอหลังวันที่ 17 กันยายนไปนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในวินาศก็จะทำให้ในเรื่องของโชคลาภก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้จากที่ไกลๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภมาจากช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลย์นะคะ ดาวคู่ครองของคุณไปสถิตอยู่ในภพวินาศ คู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ จะไปกันต่อไม่ได้แล้วนะคะ ถึงขั้นเลิกลากันก็มี แต่คนที่ยังรักกันอยู่นะคะ สถานะก็อาจจะยังอยู่ห่างๆกันไป บางทีอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลกัน ส่วนคนโสดต้องบอกเลยว่าโชคทางความรักอาจจะยังไม่เป็นใจกับคุณในช่วงนี้นะคะ คนที่คุณชอบเขา เขาก็อาจจะไม่ชอบคุณ ส่วนคนที่คุณไม่ชอบเขา เขาก็อาจจะมาชอบคุณก็ได้ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนานๆ จะรู้สึกอึดอัดอยากมีโลกส่วนตัวกันบ้างนะคะ อยู่ๆก็เบื่อหน้ากันขึ้นมาก็ได้ เดือนกันยายนนี้นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะคะ จะได้รักษาน้ำใจกันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ